รื่องของการทำทาน ทำทานนั้นทำอย่างไรจะเป็นอริยบุคคลวางจิตให้ถูกนะผู้เจ้าตรัสว่าให้ละความตระหนี่ทุกครั้งที่ทำทาน อย่าหวังผลในทานอย่ามีจิตผูกพันในผลอย่ามุ่งการสั่งสมอย่าไปคิดว่าเราตายไปจากได้สู่ผลของทานนี้ หรือไปคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควร หรือทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ การวางจิตแบบนี้ทั้งหมดได้แค่เทวดาแต่หลังจากตายจากเทวดาแล้วก็ไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต้องกลับมาสู่สังสารวัฏเรียกว่าเป็นอาคามี แต่ถ้าโยมวางจิตละความตระหนี่เพียงอย่างเดียว โยมจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง และเมื่อตายจากพรหมกายิกาแล้วนะ ก็จะเป็นอนาคามีคือเกิดอีกครั้งเดียวแล้วจะหลังจากตายก็จะปรินิพพานในภพนั้น นะ นี่คือการให้ทานอย่างไรเป็นอริยบุคคลผู้เจ้าสอนไว้หมด ดังนั้นมรรควิธีในการเข้าสู่มรรคผลนิพพานมีเยอะ เยอะมากทีเดียวที่ง่ายๆที่เราไม่เคยทราบมาก่อน เราจะได้ทราบจากพุทธวจนะนี่เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลนะ อันนี้ทีนี้มีใครมีคำถามอะไรไหมอาจจะมีเวลาสัก5 นาทีนะ จะตอบสั้นๆให้นะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ ดิฉันนางบุญพัฒน์บุญใสผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังหินค่ะ จากที่ คุณครูในโรงเรียนได้เข้ามาปฏิบัติศึกษา แล้วก็อยากทราบ ในข้อที่ว่า ทำอย่างไรชีวิตจึงจะเจริญรุ่งเรืองนะคะมีธรรมะที่พระเจ้าบัญญัติไว้หรือไม่
พระเจ้าตรัสไว้สั้นๆเลย5 อย่าง อยากเจริญรุ่งเรืองในชีวิตอยากจะสมปรารถนานะ พระเจ้าตรัสว่าให้เธอทำศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ศรัทธาศรัทธาสัมปทาคือต้องรู้ว่าใครรู้จริงในโลกนี้คือพระพุทธเจ้าต้องศรัทธาพระพุทธเจ้า นะ ศีลสัมปทาก็คือพระองค์ชี้ไปที่ศีลห้า นะสุตตะศรัทธาศีลสุตตะสุตตะก็คือคำสอนของคนที่เราศรัทธาคือพระเจ้า นั่นคือโยมต้องสั่งสมสุตตะมากฟังมากอ่านมากเสพพบมากนะ จะได้ความรู้มากสุตตะเปรียบเหมือนอาวุธ ยิ่งเรายิ่งมีอาวุธมากยิ่งหลุดพ้นเร็วยิ่งเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม อันที่สี่จาคะการเสียสละการแบ่งปันก็อย่างที่บอกต้องวางจิตละความตระหนี่ อย่างพระสูตรนี้จะรวบรวมพระสูตรเรื่องทานมาให้ทั้งหมด แล้วก็สุดท้ายคือปัญญาต้องรู้ว่านิวรณ์ห้าเป็นสิ่งที่ต้องละ นะนิวรณ์ห้าคือกามฉันทะ พยาบาทถีนมิทธะความง่วงเหงาหอนอนอุทธัจจะความฟุ้งซ่าน วิจิกิจฉาความสงสัยลังเล ห้าธรรมชาตินี้เกิดขึ้นในจิตรีบทิ้ง มันเป็นเครื่องให้ทุกปัญญาปัญญาสาม การจะทำให้ห้าธรรมชาตินี้ดับไปง่ายๆรู้ลมหายใจเข้าออกเจริญอานาปานสติ นะ นั้นถ้าเราสร้างศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญาผู้เจ้าบอกว่าธรรมที่น่าปรารถนาจะเกิดขึ้นแก่เธอ โภคทรัพย์จะเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศจะเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหาย เราจะเป็นผู้มีอายุยืนนานตายแล้วจะเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นี่เป็นธรรมสี่ประการที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก จะสามารถสำเร็จได้ นะ และสามารถสำเร็จได้จนกระทั่งถึงการสิ้นอาสวะ พระองค์บอกคนเราเจริญสองทางได้ เจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษ ขณะเดียวกันเจริญด้วยศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญา คนคนนี้เอาดีได้ทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรม เข้าใจไหม ดังนั้นไม่ต้องไปบน ไปบวงสรวงไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลไปหาตัวเลขเลิกยามดวงดาวโยนทิ้งเลยโยมโยนทิ้ง นะ และเลิกยามที่ถูกต้องของพระเจ้าคืออะไร นะ เลิกยามที่ถูกต้อง พระองค์บอกว่าสัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้า เช้านั้นเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดี ของสัตว์เหล่านั้น นะ กลางวันเย็นก็เช่นเดียวกันดังนั้นโยมอยากได้ฤกษ์ดีอยากเปิดบริษัทอยากออกรถขึ้นบ้านใหม่อะไรตั้งเจตนาเลยว่าเราจะประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต รายละเอียดคือกุศลกรรมบท10อย่างนั่นเองโยมตั้งใจไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ไม่พยาบาทไม่มีมิจฉาทิฏฐิ10อย่างนี้ตั้งใจขึ้นเมื่อใดเรียกว่าเป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อย หรือกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต อยากทำอะไรทำเลยเจริญหมดผู้เจ้ายืนยัน นั่นคือฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีและบูชาดีในพรหมจารีบุคคลทั้งหลายแล้วนะ ลองเชื่อผู้เจ้าโยมวางหมอดูสักรอบหนึ่ง นะหมอทรงหมออะไรเนี่ยโยมวางเลยตัดใจชาตินี้ฉันเชื่อพระพุทธเจ้าคนเดียว แล้วความเจริญมีในชีวิตโยมแน่นอน นะ เชื่อหรือยังเชื่อแล้วนะ <laughs> ในกระดาษถามมาว่าไปถือศีลที่วัด จะรู้ได้อย่างไรว่าพระสอนตามหลักพุทธวจนะ โยมก็เสพครบคำพระพุทธเจ้าก่อนสินะถ้าโยมไม่มีคำพุทธเจ้าในหัวโยมจะรู้ได้ไงว่าใครถูกใครผิดไม่มีทางรู้หรอกโยม หน้าที่โยมต้องเสพครบก่อนเพราะอันนี้เกิดมาก่อนภิกขุทุกรูปในปัจจุบันนี้ เพราะตอนนี้เรายังหวังไม่ได้นะ เพราะบางทีท่านก็รู้บ้างถูกบ้างผิดบ้างตอนนี้ตำรามี อิงตำราก่อนนะ เพราะว่าตรวจได้ตำราถูกผิดตรวจได้เพราะคำพุทธเจ้าจะต้องสอดรับไม่ขัดแย้งกันคนเดียวในโลกที่ทำได้คือพุทธเจ้า โยมอ่านไปเถอะแล้วโยมจะรู้ว่าเนี่ยคนเนี้ยพุทธเจ้าพูดแน่เลย ในครั้งพุทธกาลเนี่ย ปุถุชนเลยนะศูนย์เลย ฟัง ไม่รู้จักพุทธเจ้าด้วยอยากจะไปหาพุทธเจ้า ดันมานั่งพักอยู่ค้างคืนอยู่ด้วยกันที่โรงนาด้วยกัน นะเขาก็ทำตัวเป็นนักบวชเหมือนกันเขานั่งสมาธิพุทธเจ้าก็นั่งสมาธิ พุทธเจ้าก็เห็น นักบวชคนนี้ ปรารภความเพียรดีนะเดี๋ยวเราจะคุยด้วยสักหน่อย ก็เลยถามว่าศรัทธาใครล่ะชอบใจธรรมะของใคร นะก็บอกศรัทธาสมณะโคตมะอยากจะไปหาได้ข่าวว่าอยู่เมืองนั้นคุยกับพุทธเจ้ายังไม่รู้เลยนะ พุทธเจ้าก็เขาศรัทธาเราเนาะเดี๋ยวจะแสดงธรรมให้ฟังก็เลยบอกเขาเดี๋ยวเราจะ ให้ธรรมะเขาบอกอาวุโสพูดไปสิก็ไม่รู้จักอ่ะอยากให้ธรรมะอ่ะพูดไป พุทธเจ้าก็พูดธรรมะไปเรื่อยๆพูดไปพระสูตรนี้ยาวเหมือนกัน ฟังไปฟังมาโอ้โหนี่ต้องพุทธเจ้าแน่เลยก้มลงกราบบอกโอ้ข้าพงยังโง่ไปแล้วเนี่ย ไม่น่าเลย นะไปเรียกท่านว่าอาวุโสนะไปทำอาการที่ไม่ดีอย่างเงี้ยนะก็เลยขอขมาพุทธเจ้านะพุทธเจ้าบอกไม่เป็นไรฟังธรรมต่อนะ พอฟังไปเรื่อยเสร็จแล้วก็มีศรัทธาอยากบวชละก็ไปแสวงหาบาตรจีวรตายพอดี นะ ภิกขุก็ถามว่าคติเป็นอย่างไรก็ ไม่ได้ทำให้พระองค์เหนื่อยละนะ หลุดพ้นนะได้เป็นอะไรบุคคลละนะ นั้นตรงเนี้ยเราอ่านไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆพุทธวจนะแล้วเราจะรู้เองอะพระเจ้าพูดแน่นอนคนเนี้ยไม่ใช่ใครเลยคำไพเราะมากและคำเป็นระเบียบระเบียบแห่งถ้อยคำคำพุทธเจ้าสุดยอดมากเจอ การปฏิบัติธรรมจะปฏิบัติที่บ้านได้ไหมได้ทุกที่ นะ ไม่ใช่โยมจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ต้องไปอยู่ที่วัดถึงจะไม่ฆ่าไม่ลักทรัพย์ได้ที่บ้านฉันฆ่าแหลกขโมยแหลกไม่ใช่ ทำได้ทุกที่นะทำได้ทุกที่ กระผมนายโอ้โหบอกชื่อเลยบอกว่าทำเร็วมามากเหรอ <laughs> ไม่ต้องอ่านชื่อก็ได้เนาะ บอกชื่อนามสกุลมาเลยเป็นคนตรงมากนะ ผมเป็นคนไม่ดีมาก่อนซึ่งผมรับกรรมที่ทำที่ได้ก่อมาแล้วตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือ การโกหกอยากหลุดพ้นชี้แนะด้วยครับโอ้ไม่ยากไม่ยากโยมฆ่าคนมาถึง900ยังไม่ถึงใช่ไหมยังไม่ถึงก็สบายสบายแต่อย่าหลุดไปฆ่าพ่อฆ่าแม่คนเดียวก็ไม่ได้แล้วนะ เพราะนั้นนั่นเป็นอนันตริกรรมนะถ้าฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระหลาน นะ แต่ถ้า กรรมอย่างอื่นเนี่ยโยมที่ไม่ใช่อนันตริยกรรมเนี่ยเรายังหลุดพ้นได้แก้ไขได้ทุกอย่างแก้ไขได้หมด วิธีแก้ไข ผู้เจ้าแบ่งคนเป็น10จำพวกมี5กลุ่ม ทุศีลมีศีล ราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน5กลุ่มนี้จะแก้ยังไง โยมทุศีลอยู่นี่กลุ่มนี้เลย ไปอยู่กลุ่มแรกกลุ่มทุศีลผู้เจ้าบอก ให้เธอกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตร แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ รู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ แห่งความทุศีลเนี่ย